ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับทางผม พิพัฒน์ PPK ดั้มแม็คโครครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 9 วันเสาร์ครับ เดือนมีนาคมครับ ปี พ.ศ. 2567 พี่น้อง มื้อนี้ก็ตอนเช้าครับ ตอนเช้าบรรยากาศก็เย็นสบาย เย็นสบายครึมๆ ครับ ครึมๆ คือจั่งฟ้าจั่งฝนสิมานี่แหละ มื้อวานนี่ก็ปอก มื้อคืนนี่ก็ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ มื้อคืนนี่ก็เลย แต่ว่าตกก็ตกพอดินบ่ลายย้อนดอกครับ มื้อคืนนี่ก็เป็นฮูปเป็นทรง ฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้องแหน่นิดหน่อยครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาติดตามโครงการสร้างบ้านใหม่ครับ มาเบิ่งว่าช่างเขาเจ้าพากันสร้างฮอดไสหม่องใดแล้วครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นอาคารห้องครัวเฮาอยู่ครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าจากวิดีโอที่แล้วนี่ครับ กับวิดีโอตรงนี้ก็ยังบ่ทันได้มีความคืบหน้ามากมายเท่าที่ควรครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงระยะเก็บรายละเอียดอยู่ครับ เก็บรายละเอียด บ่ว่าเป็นสี บ่ว่าเป็นสุขภัณฑ์ครับ ก็เลยสิเบิ่งแบบ เบิ่งว่ามันไปช้าแหน่นิดหน่อยครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงระยะงานที่ค่อนข้างที่สิละเอียด แล้วก็จุกจิกจักหน่อยหนึ่งครับ ช่วงขึ้นโครงสร้างพี่น้อง ขึ้นโครงสร้าง ขึ้นอีหยังนั่นมันสิเร็ว เร็วแน่ครับ เพราะว่ามันสิเป็นรูปเป็นร่างได้ไวครับ แต่ว่าช่วงระยะนี้ก็คือมันสิช้าครับ แต่ว่าก็บ่ช้าดอกพี่น้อง มันบ่ช้าดอก เพิ่นก็เก็บเพิ่นไปเรื่อยๆ อยู่ครับ จั่งสีจั่งซี้ ก็ลงสีใหม่ ลงสีหยังล่ะครับ
กาแฟมาขายน่ะ
เอากาแฟมาขาย
เออ เขามาส่งความ
เอาเอ็มร้อยมาขวดหนึ่ง
สนใจบ่
สนใจอยากได้จักหลังบ่เนี่ย
ฮะ
สนใจอยากได้จักหลังบ่
บ่ผ่าน
บ่ผ่านบ่ <laughs> นี่ก็ผู้ตรวจตาเพิ่นมา
เอา เอา เอา
เอา ท่านนั้นมาหยัง ท่านมาหยังอะ ว่าไงเฮ้ย
เอา ก็มาตามรถบ่ รถนัดมื้อนี้แหม
อ๋อ นัดรถมื้อนี้
นี่สิรอให้ฝนลงก่อนแต่นี่
<laughs> นัดรถมื้อนี้ไหนรถคือยัง จังได๋เนาะ รถอยู่บ้านตัวรถ แต่ว่าถ้าเขาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็มา
เออ
นี่มาไทย
ก่อนน่ะนะ
ฮะ มาถ่ายบ้านให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่
โอ้ ถ่ายพี่น้องเบิ่งซั่นตั๊ว
ถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ อันนี้มาหยังนี่ เก็บขวด โอ้ย เก็บขวด
คือว่าเกลือเนี่ย น้ำมาสับปะรดมาไว้เด้
เออ เอาน้ำสับปะรด น้ำอิหยัง พวกนม พวกอิหยังตั๊ว อ่ะครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งต่อ มาเบิ่งต่อครับ อันนี้เพิ่นก็มาเก็บขวด อันนี้เพิ่นก็มาตามรถแมคโครครับ รถแมคโครจอดอยู่หั่น
อันนี้เพิ่นก็มาส่งน้ำนะคะ
อันนั้นมาส่งน้ำครับนั่น <laughs> อันนั้นมาส่งน้ำ
แจ้งรายการ
แจ้งรายการไว้ซะก่อนว่าซั่น อ่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งรอบๆ บริเวณ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปในบ้านเบิ่ง ช่วงนี้มันก็ ตามที่ผมถ่ายทำมานี่ก็ความคืบหน้าก็ยังบ่ทันได้เท่าใดดอก มันก็ยังอยู่ในช่วงเก็บรายละเอียดของสีแหน่ สีของสุขภัณฑ์แหน่ครับ นี่ครับ จั่งซี้นี่ มื้อวานนี่เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่ครับ ยิงซิลิโคน ตัวนี้ครับ ซ่อมแซม ตรงใดมันเป็นฮอยเป็นปะเป็นหยังเพิ่นก็มาซ่อมครับ คืองานมันสิมองละเอียดลงไปอีก ตัวนี้ก็
เป็นหกเด้อ เป็นหก
หกยัง
อ้าว บ่ลืมว่าถังขึ้น
แน่ <laughs> นี่ครับ โรงน้ำก็อยู่ใกล้ๆ แล้วพี่น้อง โรงน้ำแสนประเสริฐครับ <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิไปถ่ายโรงน้ำให้พี่น้องเบิ่งกันนี่ อันนี้มาย่างรอบๆ ครับ ย่างรอบๆ หน้าต่างนี่เพิ่นก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ หน้าต่างติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง ตอนนี้สีนี่ผม อันนี้เป็นสีจริงอยู่ครับนี่ อันนี้เป็นสีจริง นี่ครับ สีเทาๆ นี่ครับ นี่คือเป็นสีจริง ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสีจริง แต่ว่าไอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้บ่มั่นใจว่าเป็นสีจริงหรือบ่ หรือเพิ่นสิมีสีใดตัดอีก บ่ฮู้จักคือกัน แล้วก็สีอันด้านล่างครับ สีด้านล่างกันเปื้อนนี่ครับ กันเปื้อนกันเลอะนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใช้สีน้ำมันหรือสีน้ำหรือสีจั่งใดบ่ฮู้จักนี่ครับ กันเปื้อนกันเลอะ แต่ว่าเพิ่นสิเทคอนกรีตอีกอยู่ครับเนี่ย เทปูนอีกอยู่ เทปูนรอบนอกห่างจากตัวบ้าน ได้ยินว่าประมาณ 2 เมตรนี่มั้ง ห่างจากตัวบ้านออกมาครับ ตอนนี้ว่าเทเพิ่นก็สิเก็บรายละเอียดเรียบร้อยเบิดแล้วจั่งสิเท เทแล้วก็สิทาสีกันเปื้อนแล้วก็สิโอเคแล้วครับ บัดนี้ย่างมาหน้าบ้าน
ไปรีวิวเตาถ่านให้แหน่
ฮะ
ไปรีวิวเตาถ่านให้แหน่ อยู่ไหนนะ
รีวิวเตาถ่าน
เตาใหญ่
เตาใหญ่เลยบ่ อยู่นานบ่
เอามาขาย
โอเค โอเค เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ เดี๋ยวสิไปรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง นี่
สมมุติว่าไอ้แมคโครไปทอยดินให้จักสองเที่ยวเลยเด้อ
แมคโครไปไส
เอาแมคโครไปแต่งทางอะ คู่ให้เอาไหม
แต่งทาง
แต่งคู่อะ
แต่ง
มาบอกเพิ่น
แต่งคู่
เออ
บอกแมคโครเลย
อ๋อ รถแมคโครก็มีอยู่เนาะ
เออ บอกแมคโครเลย แมคโครเขามีรถดำอยู่โตสองโตพุ่นน่ะ
เอา เออ
เออ บอกเลยว่าทอยดินแน่ๆ มันนั่นล่ะ เพราะว่าบางที่เฮาอาจสิบ่ได้อยู่นะ
อ๋อ เออ
แล่นให้เพิ่นแล่นพี้
ธรรมดาล่ะ งานหลาย
เอา บ่ เออ โอ้ สาธุ งานหลายหลายนะแม่นเนาะ
งานหลาย แต่เงินเนี่ย
<laughs> งานหลายแต่ว่าเงินบ่หลายพี่น้อง เอา วันนี้มาเบิ่งด้านหน้าครับ ด้านหน้า อันนี้อีหยังนี่ ซื้อหยังมานี่ ยาสตรี อันนี้ก็พ่อค้าเด้ครับ นั่นก็พ่อค้า พ่อค้าประจำบ้านดอนหันเลยครับ พวกวัยรุ่นนี่ฮู้จักคัก นี่ครับ พวกวัยรุ่นในหมู่บ้านนี่ฮู้จักดีเลย เอามาเบิ่งครับ นี่ตรงด้านหน้าครับ เดี๋ยวผมสิแคปหน้าจอแล้วก็ขึ้นปกวิดีโอให้เบิ่งพี่น้องตรงนี้ อันนี้คือเป็นปกวิดีโอครับ นี่คือด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าเพิ่นสิเฮ็ดบันไดเข้าขึ้นซื่อนี่ นี่ครับ อันนี้สิเป็นปล่องบันได บันไดขึ้นไป ก็สิขึ้นในลักษณะนี้ อันนี้เข้ามาในบ้าน อ๋อ อันนี้ติดโคมไฟ ติดอันหลอดไฟเลยบ่ลักนี่ นั่นล่ะ โทษ โอ้ย เหยียบตะปูพี่น้องมึงนะ โอ้ โอ้ แม่นแนวบัดนี้ตัวนี้ โอ้ ไอ้เนี่ยว่ามีเกิบ คันว่ามีเกิบสอดตีนนะครับ นี่ครับเพิ่นสิวัดเจาะปล่อง วัดเจาะปล่อง อันนี้เฮาถอดเกิบแม่นบ่บัดนี้ ใส่เกิบย่างไปบ่ได้เนาะ กระเบื้องเป็นฮอย แสดงว่ามื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดติดโคมไฟครับ ติดโคมไฟ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็คือเก่าแล้วครับเนี่ย ตรงนี้ แล้วอันนี้เป็นสีจริงเลยบ่ด้านในเนี่ย
แม่น
ฝ้านี่ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ อันนี้คือเพิ่นใส่สีจริงแล้วว่าซั่น เดี๋ยวเราถามบัวก่อน บัวนี่ก็สีนี่แล้ววะ คือสี ฮะ
แม่น แม่น บัวสีขาวนี่แหละครับ นี่แหละบัวที่สีจริงแล้วครับ นี่ได้เก็บน้ำสีข้างๆ ครับ
อ๋อ บัวก็สีจริง
แม่น สีนี่แหละครับ แม่นคักๆ
หรือว่ามันใส่สีอันแก่นในบักขาม สีเปียกบักขาม สีเปียกในบักขาม เออ แม่น สีเปียกในบักขาม บ่แม่นเพิ่นใส่สีนี่ มื้อนั้นผมมา ผมมาเพิ่นบ่ได้ให้ติดตัวนี้ครับ ตัวนี้เพิ่นติดเรียบร้อยแล้ว กระจกก็ยังเพิ่นใส่สีกระจกสีใสธรรมดาเนาะครับเนาะ บ่แม่นสีดำ บ่แม่นสีซ่าครับ สีธรรมดา นี่ครับ ตรงนี้ก็ทางทิศตะวันออก ตรงนี้ก็ ตัวนี้เพิ่นติดไปนี่ โอ้ ติดแล้วครับนี่ อันนี้ติดแล้ว เป็นบานตายพี่น้อง เป็นบานตาย อันนี้ก็สิปิดไว้ให้เพิ่น โอ้ เย็นดีพี่น้อง เย็นดี ตัวนี้ก็ปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟ ตัวนี้มีอยู่สี่ตัว บัดนี้เฮาย่างมา โอ้ เยี่ยงลม ตอนนี้ย่างมานี่ ย่างมานี่ อ๋อ นี่เพิ่นติดตั้งประตูแล้วตัวนี้แหม อ๋อ ประตูเพิ่นเอาเป็นสีนี้ครับ ประตูนี่เปิดเข้าข้างในครับ ประตูเพิ่นใส่เปิดเข้าข้างใน อ๋อ นี่ประตูครับ อันนี้คือประตู ประตูเปิดเข้าข้างใน ก็สิ อันนี้บ่ทันได้เก็บสีครับ ตอนนี้บ่ทันได้เก็บสี เดี๋ยวเพิ่นสิมาเก็บสีในภายหลัง ประตูห้องน้ำเด้ ประตูห้องน้ำนี่บ่ทันได้ติดตั้ง อ๋อ นั่นบานประตูห้องน้ำบ่ทันได้ติดตั้ง ตัวนี้ก็ช่องแสง อันนี้คือช่องแสงนะครับ สุขภัณฑ์ก็บ่ทันได้ติด สุขภัณฑ์ตัวนี้ก็ชักโครก ตัวนั้นก็ซิงค์ น้ำทิ่มครับ ตัวนั้นก็สิเป็นก๊อกน้ำอุ่น ก๊อกฝักบัว เข้ามานี่ก็เป็นหน้าต่างครับ ตัวนี้มีหน้าต่างบานหนึ่งครับ ตัวนี้มีหน้าต่างบานเดียว เป็นหน้าต่างบานเดียว วันนี้ย่างออกมาข้างนอก อันนี้ก็ติดตั้ง อันนี้ก็เฮ็ดประตูแล้วครับ อันนี้ประตูออก นี่คือประตูด้านนอกครับ ประตูด้านนอกเพิ่นก็บ่ทันได้ทาสี โอเคพี่น้อง โอเค วันนี้เฮามาเบิ่งทางนี้ เบิ่งทางนี้ งานเรียกว่างานไปแล้วประมาณ 90% แล้วล่ะครับ งานก็เหลือแหน่แต่ติดสุขภัณฑ์ครับ ตรงนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดราวเหล็กครับ เฮ็ดราวเหล็กเข้ามานี่ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดบันไดออกตรงใดนั่น ยังบ่ทันได้ฮู้จักครับ ตรงนี้เป็นราวเหล็ก ก็โดยภาพรวมก็สิเหลือแหน่แต่สุขภัณฑ์ สุขภัณฑ์พวกซิงค์ พวกชักโครก หลอดไฟ แล้วก็เก็บสีครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ กระเบื้องก็โอเคแล้วล่ะครับ กระเบื้องก็สิเหลือแหน่แต่รอบนอก นี่ครับ เหลือแต่ระเบียงรอบนอก สีนี่ ถ้าเบิ่งแล้วเป็นสีเดิมๆ ครับ เป็นสีแบบนี้เลยครับ บ่ได้ใส่สีอื่นแล้ว เอา นี่ช่างเพิ่นกำลังมาครับ ช่างกำลังมา เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมกว้างๆ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ก็สิโดยภาพรวมก็สิประมาณนี้อะ เพราะว่าช่างเพิ่นว่าสีมันเป็นสีแบบนี้เลยครับ สี อันนี้ก็คือสีจริงทั้งหมดเลยครับ สีจริงทั้งหมด เพียงแต่ว่าเพิ่นสิเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดของสีอีกแบบหนึ่งให้มันเบิ่งดีขึ้น บ่ให้มันเลอะ บ่ให้มันเปื้อนนะครับ เอา โอเคนะครับเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนสำหรับมื้อนี้ครับ หลายนาทีแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ